นะครับ โอ้โห แต่งตัวเป็นเอลล่านะครับ เอเลี่ยน เอเลี่ยน เฮ้ย เป็นไร เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เฮ้ย เชี่ย อะไรอ่ะ เขาเป็นไร เฮ้ย แปลกๆแล้ว ซีบีโด เออ ซีบีโด ซี รีบเข้าโรงพยาบาล เฮ้ย แหม ยิงเลย แต่ยิงเลย แต่ยิงเลย โถเอ้ย โถเอ้ย มาดิ อ้าว เฮ้ย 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 ไปเร็ว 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 จังหวะนี้ เป็นคนดังนะครับ เปลี่ยนชุดก่อนนี่ ได้เปลี่ยนชุด วิ่ง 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 เอาไป ไม่อยากให้เขาเห็นหน้าที่แท้จริง วันนี้เรา อะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ย เขาพูดดังเกินไปแล้วนะ โถ่เอ้ย หยุด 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 หยุด